วันนี้เรามาทำตามคำขอของเพื่อนๆกันค่ะ ทำ What's in my bag นั่นเองค่ะ ของชิ้นแรกก็คือพวงกุญแจน้องนั่นเองค่ะ เราซื้อมาจากโมชิโมชิน่ารักมากๆ ธีมรอบนี้เราเป็นธีมสีชมพูนะคะ all pink นั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือเป็นแบบไอเทมใหม่ที่ติดกระเป๋าของเรานะคะ นั่นก็คือแท็บเล็ตนั่นเองค่ะทุกคน น้องสีชมพูหวานแหววมากๆเลยนะ ชอบมาก love เลยค่ะ ข้างในกระเป๋าก็ยังมีกระเป๋าอีกนะคะในกระเป๋าในกระเป๋านั่นเองนะคะ ข้างในก็จะมีเป็นพวกเออสำอางต่างๆนะคะ อันนี้เป็น hand cream ค่ะ กลิ่นพีชเราได้มาจากวินคอสเมติกสาขาคูเมืองนะคะ ของเชียงใหม่ค่ะ น้องหอมมากๆเลยค่ะ ทุกคนหอมพีชมาก love อีกแล้วนะคะ ชอบมากๆเลยค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือทิชชู่เปียกนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเช็ดหน้าเช็ดผม เช็ดหน้ามาเช็ดมืออะไรต่างๆ ต้องมีค่ะทุกคน เวลาร้อนๆก็คือเอาเนี้ยซับหน้าก็คือเย็นสบายมากค่ะ อันนี้ก็คือหวีค่ะทุกคนหวีพร้อมกระจกนะคะ เราได้มาจากโมชิโมชิอีกแล้วค่ะ สีชมพูน่ารักมาก น้องเป็นแบบ แบบว่าเหมือนตลับนะคะ ทุกคนแบบมัน so cute มากๆเลยอะ love อีกแล้ว เอาอีกแล้วนะคะ กับคำว่า love นะเออ น้องสามารถพกพาไปไหนก็ได้นะคะ มันเหมือนตลับแป้งเล็กๆเลยนะ ก็คือแบบพับเก็บได้นะคะ ชิ้นต่อไปก็เป็นนี่เลยค่ะ สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ อันนี้เป็นของ Oriental Princess เป็นของแถมนะคะ หอมมากๆทุกคน มันหอมอะชอบมาก และอันนี้ก็คือตีนตุ๊กแกนะคะ หรือว่าเอาไว้ที่แปะผมนั่นเองนะคะ เวลาร้อนนะคะ เราจะเอาไว้แปะผมหน้าม้าของเรานะคะ ก็แอบมีหน้าม้าแหละ อันนี้ก็คือครีมทาผิวค่ะ เป็นครีมกันแดดนะคะ เพราะว่าประเทศไทยร้อนมาก จะต้องมีติดไว้เลยค่ะ อันนี้เป็นทิชชู่ปกติเลยนะคะ จากโมชิอีกแล้วนะคะ <laughs> โมชิเขาของถูกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูค่ะทุกคน เขามีที่แกะให้นะคะ ก็แกะได้แต่ว่าเออเราแกะไม่ได้ก็ช่างมันนะคะ ไว้อย่างนั้นแหละ สิ่งต่อไปที่อยู่ในกระเป๋านั่นก็คือ mirror นั่นเองค่ะ กระจกอีกอันนึงนะคะ อันนี้คือพกประจำนะคะ คือพกนานมากๆตัวนี้อะ Mirror Mirror of the World นะคะ กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด เออ อย่าหาเล่นนะ อันนี้ก็คือลิปมันนั่นเองค่ะ ของนีเวียกลิ่นพีชแล้วค่ะทุกคน อันนี้เราได้มาจากเพราะว่าชงกุกใช้ค่ะ ก็คือเหยื่อการตลาดมาก ตั้งแต่นั้นก็คือแบบตอนแรกก็เอามาลองเฉยๆ ก็เอาไปเอามาก็คือชอบมากนะคะ ก็เลยใช้ตลอดเลยนะ ก็ซื้อตลอดเลย หมดแล้วก็ซื้ออันนี้ต่อใหม่เลยนะคะ อันต่อไปค่ะก็คือแว่นตาค่ะ เราเป็นคนสายตาสั้นนะคะ แต่ไม่ชอบใส่แว่นค่ะ แต่ก็จะพกแว่นไปด้วยนะคะ สายตาสั้นแบบว่าข้างหนึ่งเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า อีกข้างหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะคะ สั้นมากนะ แต่ก็ไม่ใส่แว่นค่ะ ไม่ชอบค่ะ ใส่คอนแทคเลนส์แทนนะคะ แต่ก็พกน้องไว้ค่ะ เผื่อแบบยามจำเป็นใดๆ หรือว่าเวลาเรียนหน้าจอคอมอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือกระเป๋าตังค่ะ เราได้มาจากร้านเอเลี่ยนของเมย่านะคะ ข้างในก็ไม่มีตังค่ะ ทุกคนช่วงนี้เราไม่มีตังเลยเศร้ามาก ก็มีแต่บัตรค่ะทุกคน บัตรต่างๆที่มีไว้ก็ไม่มีตังค์อีกแล้วค่ะ อะไรกับคำว่าไม่มีตังค์มากมายนะคะ ช่วงนี้ เขามีหลายช่องมากๆเลยกระเป๋าใบนี้นะคะ มีช่องใส่เหรียญด้วยนะ แล้วเหมือนกองแกงกองแกงอ่ะมีเหรียญค่ะทุกคน ในกระเป๋าทั้งหมดนะคะ เรามีตอนนี้หกบาทนั่นเองค่ะ จริงถามจริงหกบาท ฉันพกตั้งหกบาทออกไปทุกที่นะคะ ก็ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ เราใช้โทรศัพท์อ่าในการโอนในการอะไรไม่ชอบพกเงินสดนั่นเองนะคะ และอย่างต่อไปนะคะที่เราพกนั่นก็คือ sticky note นั่นเองค่ะ หน้าลูกเจี๊ยบน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้ไม่ใช่สีชมพูนะ อันนี้ก็คือแบบซื้อมานานแล้วนะคะ แต่ใช้ยังไม่หมดเลยค่ะ น้องน่ารักมาก เอาไว้แบบว่าเผื่ออ่าจุดนู้นจุดนั้นจุดนี้นะคะ เผื่อมีคนขอลายเซ็นอะไรนี้อ่ะว่าไป ก็พกไว้นะคะ เผื่อไว้นั่นแหละนะ เออ แล้วก็ต่อไปนะคะก็เป็นอ่าฮะอ่าอะไรอ๋อปากกานั่นเองค่ะ ปากกาสีชมพูค่ะ น่ารักมาก เป็นสีชมพูที่หวานแหววมาก อุ๊ยฉันทำไมฉันพกสีชมพูขนาดนี้ อ๋อลืมไปเราเป็นทีม all pink นะคะ แล้วก็สิ่งต่อไปนั่นก็คือขาดไม่ได้ค่ะ ยาดมตาโป๊ยเซียนนะคะ สีนี้เลยค่ะทุกคนสีชมพู ชอบมาก มันหอมมากทุกคน เวลาแบบเวียนหัวเอยร้อน หรือว่าไม่สดชื่น หรือว่าง่วง หรือว่าอะไรต่างๆ คือดมอันนี้ก็คือแบบหอมมาก นางทำให้เรา fresh ขึ้น fresh ทำให้สดชื่นเลยนะคะ ต้องยอมว่าเออแบบนางหอมจริง ข้างล่างก็คือไม่ค่อยได้ใช้นะคะ พิมพ์เสนนั่นเองเนาะ และสิ่งต่อไปนะคะที่ต้องมีติดกระเป๋านั้นก็คือหูฟังนั่นเองค่ะ คือแบบขาดไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะไปไหนก็ต้องพกนะคะ เพื่อแบบฟังเพลงดูนู่นดูนั่นดูนี่อะไรนะคะ ก็คือแบบเดินเล่นก็ฟังเพลงนะ ฉันชอบมากๆเลยนะคะ หูฟังทรงเนี้ยชอบมากเลยนะคะ เวลาฟังเพลงอะ เวลาจับเบสมันบุ้มๆอะ ชอบจริงๆ